เหรียญ 10 บาท เหรียญกระสาบหมุนเวียน ทั้ง2รุ่น 2 ปีพศ มีราคาการประเมิน ถือได้ว่าสวยงาม ส่วนจะเป็นยังไงไปติดตามกันในคลิปนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าก็มาพร้อมกับเหรียญ 10 บาททั้ง2รุ่น 2 ปีพศนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่ นั่นเองนะครับ เหรียญทั้ง2รุ่น 2 ปีพศนี้นะครับ หลายๆท่านนั้น ก็มีการเก็บสะสมกันเยอะ ส่วนที่ เหรียญทั้ง2รุ่น 2 ปีพศนี้ ที่กาก้านำมารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้น ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านหันมาเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทย ซึ่งเหรียญกระสาบของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่แต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั้น มีการซื้อขายมีการแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั้น ก็ถือได้ว่าสวยงามเช่นเดียวกันวันนี้ก็เหรียญทั้ง2ปีพศนี้ที่กาก้าจะนำเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาจะเป็นยังไงไปรับชมกันนะครับ เหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2551 นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นและสวยงามในเหรียญ ทั้ง2รุ่น 2 ปีพศนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ กาก้าถืออยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญของปีพศ 2551 ซึ่งมียอดการประเมินก็ถือได้ว่าสูงพอได้เช่นเดียวกันนะครับกับปีพศนี้ ด้านหน้านะครับ ข้อมูลด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งเป็นพระบรมรูปที่ จัดทำออกมาล่าสุดนะครับกับเหรียญชนิดราคา 10 บาท ปีพุทธศักราช 2551 นี้มียอดการผลิตทั้งสิ้น 18,450,000 เหรียญนะครับราคาการประเมิน UNC ก็ถือได้ว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยส่วนเหรียญที่มี ลักษณะที่พิเศษนะครับของเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เห็นได้ก็คือ เนื้อเกินที่พระเศียรนะครับเนื้อเกินที่พระเศียรให้เราสังเกตดูนะครับสังเกตดูที่พระเศียรนะครับเราก็จะเห็น เนื้อเกินนะครับตรงนี้นะครับระหว่าง ช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะของเนื้อเกินที่ค่อนข้างที่จะพบได้เยอะในเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับส่วน ด้านหลังนั้นก็ยังถือได้ว่าหาได้ยากนะครับเนื้อเกินใต้ ฐานพระปรางนะครับยังหาได้ยากในเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับแต่เหรียญ ปีพ.ศ. 2551 นี้การประเมิน UNC ก็ถึงหลักร้อยเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญรุ่นใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับพี่น้องลุงป้าอานั้นจะเก็บสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับก็อยากจะให้ดูสภาพ นะครับดูสภาพที่มีความสวยงามนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ยังหาได้สภาพที่ดีนะครับในปัจจุบัน ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ ของปีพุทธศักราช 2557 นะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับที่กาก้าพบได้เยอะนะครับกับเหรียญที่มีความพิเศษ ชนิดราคา 10 บาทของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเกินเช่นเดียวกันนะครับที่ พี่น้องหลายๆท่านนะครับสืบเสาะหากันนะครับและ เหรียญเนื้อเกินนั้นบางท่านนั้นก็รับในราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับส่วนปีพ.ศ. 2557 นี้ยอดการผลิตนั้นก็ถือได้ว่า ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 74,299,000 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ซึ่งมีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายด้านหลังหรือด้านหน้านะครับ ส่วนที่เราจะต้องสังเกตนะครับด้านหน้าก็เช่นเดียวกันกับ ปีพ.ศ. 51 นะครับที่พระเศียรนะครับส่วนใหญ่ที่เจอก็จะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินที่พระเศียรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับปีพ.ศ. 2557 ก็ยังพบได้เนื้อเกินใต้ ฐานพระปรางนะครับใต้ฐานพระปรางและก็ รัศมีวงเดือนนะครับที่ขึ้น ตรงนี้นะครับตรงเนื้อว่างตรงนี้นะครับพี่ๆน้องๆก็สังเกตดูนะครับรัศมีวงเดือนนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆลายนิ้วมือของเรานะครับที่ขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ ลวดลายที่สกปรกจากนิ้วมือนะครับแต่เป็นเนื้อนูนนะครับเป็นเส้นเนื้อนูนเหมือนกับลายนิ้วมือของเราจะขึ้นตรง เนื้อว่างทองเหลืองตรงนี้นะครับก็ให้สังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเช็ดล้างทำความสะอาดไม่ออกนั้นถ้ายังมีเส้นอยู่ก็ให้ส่องดูนะครับส่องดูจะเป็นลักษณะเนื้อทองเหลืองนูนนั่นเองนะครับตัวนั้นก็ถือได้ว่ามีการซื้อขายค่อนข้างที่จะสูงเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2557 นะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ถึงเหรียญหนึ่ง40 บาทนะครับกับเหรียญปีนี้ ก็ไม่ถือว่า ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับวันข้างหน้าอาจจะมีราคาเช่นเดียวกันนะครับกับเหรียญคล้ายๆกับเหรียญของรัชกาลที่ผ่านมาที่เหรียญเอามาใช้ในการหมุนเวียนนั้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปก็จะทำให้เหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.นั้นมีราคาสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะให้เก็บเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพ.ศ.ที่กาก้าพารวย เอามาเชิญชวนพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับ ให้หาเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เก็บสะสมล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ วันนี้อาจจะราคาไม่สูงส่วนวันข้างหน้าไม่แน่นะครับเหรียญ2รุ่น2ปีพศนี้อาจจะเป็นที่ต้องการของนักสะสมหลายๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้